สวัสดีครับท่านผู้ชม อาจารย์มีอะไรมาคุยมาแนะนำนะครับ สังเกตไหมครับ สังเกตตรงนี้นะครับ อันนี้มันเป็นที่พักแห่งหนึ่งนะครับ ที่อาจารย์ได้มาพักนะครับ มันเป็นโรงแรมนะครับ แต่พอดีอาจารย์มีอะไรดลจิตดลใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะกับอาจารย์ที่อาจารย์ได้มาพัก ให้อาจารย์เดินมาข้างหลังนะครับ แล้วก็เปิดประตู แล้วเขาบอกว่าให้ดูหน่อย ให้ดูหน่อย บอกให้เจ้าของหน่อย อาจารย์ก็มาเช็คดูมันคืออะไร แต่อาจารย์มาเห็นนะครับ ด้านหลังของที่พักนะครับ โรงแรมแห่งนี้นะ นี่นะครับ ล้นแล้วแต่ข้างหลังนะครับ จะมีท่อ บำบัดน้ำทิ้งนะครับนะ แล้วก็เป็นท่อที่ถ่ายเทมูลนะครับนะห้องน้ำนะครับ เนี่ยครับ แล้ว ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ มันมีต้นโพนะครับ ที่งอกอยู่นะ ที่ออกติดกับขนาดกับ ที่ทิ้งนะครับนะ ที่ทิ้งมูลนะห้องน้ำนะครับนะหมายถึงห้องส้วมนะครับ อันนี้นะครับมันไม่ดีนะครับนะ ถือว่าเป็นเคล็ดไม่ดีนะครับนะสำหรับที่พักนะ เพราะฉะนั้นนะครับนะ เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าต้นโพต้นศรีมหาโพธิ์ไม่ต้องออกต้องปลูกที่ควรปลูกนะครับ เขาไม่ให้ปลูกในบ้านที่อยู่อาศัยอยู่แล้ว แต่ถ้ามันบังเอิญออกอย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่า ในพื้นที่ตรงเนี้ยนะครับนะ มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนะ แล้วถ้าเป็นแบบนี้นะครับ มันไปแพ้กับเจ้าที่นะครับ ถ้าเราตั้งศาลพระภูมิ นะ ศาลตายายหรือเจ้าที่ มันก็จะขัดกันนะครับ พลังมันจะขัดกันทางเชิงลบนะครับ อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนะเจ้าของกิจการถ้า ตรวจเช็คดูนะครับนะ ของตัวเองนะครับ ถ้ามีแบบนี้ควรที่จะ เอาออกนะครับนะ ต้องควรที่จะเอาออกทั้งหมดนะ อย่าให้มันติดอย่างนี้นะครับ ตรวจสอบให้ดีนะครับนะ แล้ว ธุรกิจที่คุณทำอยู่นะครับ ไม่ว่าจะบ้านพัก ไม่ว่าจะโรงแรม ความเจริญรุ่งเรืองจะเกิดขึ้นกับเจ้าของกิจการนะครับ จะไม่เกิด เหตุเชิงลบหรือว่าดวงก็จะไม่ตกนะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้นะ เรื่องราวอะไรดีๆก็จะมีเข้ามานะ แล้วเจ้าที่ที่รักษาพื้นที่นี้ก็ท่านก็จะมีฤทธานุภาพนะครับแต่ถ้าโดนอย่างนี้ปุ๊บนะครับ มันไปขัดกับเจ้าที่พลังตรงเนี้ยพลังเชิงลบตรงเนี้ยนะเจ้าที่ท่านก็จะอยู่ไม่ได้รักษาไม่ได้นะ ท่านจะไม่มีพลังนะครับ มันจะไปกลบอำนาจเจ้าที่ที่ปกปักรักษาที่เราขึ้นศาลบ้างนะ ศาลพระพรหมบ้างศาลพระภูมิบ้างศาลตายายบ้างทั้งหมดนะครับนะสรุปแล้วนะครับนะ อาจารย์ก็เอามา เล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เอามา ให้ดูนะครับ ให้ดูแล้วก็ เป็นการแนะนำไปในตัวนะครับนะพอดี อาจารย์มีความหวังดีนะครับนะให้ทุกคนได้ฟังนะครับนะ โอเคนะครับนะเข้าใจนะครับนะวันนี้ก็ แค่นี้นะครับนะ คลิปบอกกล่าวเล่าสู่กันฟังนะครับโอเคครับสวัสดีครับ